ไป
มันยากย่างยากขี่รถ
อืม
ไปใส่
นี่ล่ะ
ไปแม่มันสอง
รถเกี่ยว
สามเก้าให้มันถึงรถบอกนี่
ทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วสงสัยสิแจ้งมื้อนี้
ก็ได้เด้ ปีหนึ่งเขาเจ้าบ่ได้กินเหล้าเพราะสองวีคเด้
เฮาลาบเนื้อซะก่อนหน่อยเนาะ
โอ้ย
กินลาบเนื้อซะก่อน
จะไปขึ้นตัวนั้น
มึงดูนี่ป๊าด
เงินเขาหาเอง
ฮะ
เงินเขาหาเองเขาอยากกัน
หาเองก็ยาเขาบ่ให้กินมันก็บ่ได้กินเด้
หม้อหนึ่งได้ลาบเนื้อนี่
โอ้
คนไหนไม่เชื่อเมียคนนั้นไม่รวย
อืมลาบเนื้อ
เฒ่าแก่ข่อยพาว่า
งัวถูกเนาะ ซื้อมา ไว้เครื่องโตพู้นแหล้ว
คนใดไม่กลัวเมียคนนั้นไม่รวยเฒ่าแก่ข่อยพาว่าเนี่ยสร้างหนูนายเองนี่
มึงดูเสพเสพเฮาเสพเฮา เสพเฮาได้นี่
ใครคลิปบ่นี่
อืม
เสพได้ครับนี่
อันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาขอยิงคนหา
คนๆนะครับ เสียครับ
ครับครับครับโอ้กำลังหลามเนื้อเด้อมื้อนี้เด้อ
เออ
กำลังเสียวเขาขึ้น
อืม งัวถูกเนาะเฮ็ดไหนก็ได้ตัวเนาะ
งัวถือกงัวบ่สูงกันเลย
สามตัวหมื่นเนาะโอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็ได้
เป็นตาหนายเนาะอันคือง้อคือง้อกูนี่เนาะเป็นตาไว้ใช้งานเนาะสามตัวเนาะ
มึงดูมึงดู อุ้ยของแท้เด้นี่
ของแท้เด้อครับเนื้อสดๆครับ
เนื้อสดๆเด้นี่
โอ้
ใส่
ซิมซิมได้ซิมได้อืม
ไม่ซิมเนี่ย โอ้ย
เรียกให้มันพี่ก็
เอา
นี่
หันไปก่อนเลยนะว่า
ซิมเลยมันใช่
บ่บ่กูถึงเวลากูดึงรถเพี้ยน
พอดีว่ะ
บ่บ่บ่หยัง
จะไปว่าเพี้ยนพี่พี่จัง
ลงมือ
หึเอาโลด
ไหนมันสิเพี้ยนแนวใด
ลงอยู่แล้วมันพอดี
ข่อยยกฮ้อนท้องข่อยกินยาบ่ก็มาหัดเอาโลด
โอ้ยพอดี
อืม
อุ้ยใส่เลือดน้ำอีกหน่อยหนึ่ง
สวยสวยรอยเลือดแบบเนื้อ
อุ้ยงาม
ตึงตึงไป ภาคเนี้ยเฮ็ดเป็นเลือดเป็นก่อนเขาปักใส่อุ้ย
เอ้ามีกระป๋อง อืม
เอาไปแค่ผลที่
โอ้ย
ของพ่อยังจัดนี่บ่
จับไปแค่ผลที่
นะ
ผักก็มี
เขาเขาเขาให้อะไรได้หอยให้อะไร
เก้าหก
เขาหกบ่แม่
เด้อ
นี่แหละ
ห้อยไหน
ลาบเนื้อค่ำ
นะ
ห้อยทุ่นบ่
หอยทุ่น
ๆสองสามทุ่มโอ้ยสุดยอดเด้
หอยทุ่นก็ฟังเหลี่ยมบัก
ใหม่ๆเด้นี่เนื้อใหม่ๆ
บักเล่ก็ฟังเหลี่ยมเขาสิมาสีเขากูกูอ่านขาดค่ะ
ใส่เลือดน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ
ก็บ่ได้ว่าขี้เราก็บ่ทันว่าลาแต่ว่าเราให้เท่าหกบ่
ซิมหน่อยติล่ะเจ้า
เออ
จะว่าจะว่าเท่าใดนี่คันขี่กันหน่อยหนึงเอาบ่นี่
ซิมแหน่ซิมแหน่
กูนั่นว่า
มามึง
เท่าเก่านี่
เสพเพิ่นสิซิม
ขี่กันร้อยสองร้อยก็เอาเลยบ่นี่
เอานี่ต้มไก่ก็มี
มันกะบ่แน่ดอกกู
แบบแบบ
แซ่บบ่
ขายของง่ายๆตัว
แซ่บเนาะ
เออ
ค่ะ
บัดกูสิเอาคัก
เออ
ต้มไก่
เสพ หม้อนี่ต้มไก่เด้นี่
อิหยังนี่คือเหี้ยติด
โอ้ย หลุดเถอะก็มาล้าง
เสพเพิ่นเด้นี่เสพเพิ่นเพิ่นเพิ่นปรุง
ล้างล้าง
เก้าหกว่าติ
เสพเพิ่นมาแต่อั่นเมืองนอกเด้นี่
โอ้ สามสี่เจ็ดยี่สิบแปด
เพิ่นมาแต่เมืองนอกเด้เสพผู้นี่
เดี๋ยวลงนี่นะเดี๋ยวขายงัวไข่เนี่ยสักหน่อย โอ้ยไข่จังนะ ไข่ตัวตัวเดียวได้หลายกว่าเฮา โอ้ย
อิหยังล่ะหั่น
งัวถึก
คือกลุ่มเฮ็ดแท้
เลี้ยงงัวจะเสียจัง
เนี่ย
น่องทอด
แก่หมู
ขมๆบ่
น่องทอดครับ
เขาสิจงไว้เถิกไว้
งัวเถิก
ก็ยังว่าจะ
คือของดี
มันแดนตีของ
หม้อหนึ่งเนาะโอ้ย
ไอ้
กูเขียนเขากูเอา
มีดีหรือเปล่า
ใส่บักเถิก
มื้อนี้สงสัยสิแจ้งเด้มื้อนี้
มีดีมาอวดหรือว่ามาอวดดี
มันเดี๋ยวจะดาบมันยังแหลมอยู่
เอาแล้วเอาแล้วมันสิขมบ่นัว
แหลมอยู่ขันเดียวกันแล้ว
เนียนอยู่
งัวเถิก มันบ่แตกมันบ่คุ้ม
อืมคนๆมึง
บักเล่มันว่า
คน
โอ้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
หมอมันหน่อย
คือว่าอะไรก็ฮู้บ่จักชื่อตัว
มาเด้อพี่น้องมาเอานำกัน
หมอมันหน่อย
เดึกๆนี่
ไอ้หลงบอกเออว่าไปของเราแล้วไปกูมันไปว่าซั่น
หม้อหนึ่งพุ่นเด้งัวถูกเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ได้เด้นี่
นี่ยังอยู่ดี
เนี่ยงัวถูกเนาะ คันงัวแพงก็บ่ว่าแหล้วงัวถูกเนาะ
เออ ได้เยอะเลยพูดเพื่อว่า
ให้ข้อยซิมเบิ่งดูบาดนี้
นี่บ่มื้อนี้บ่เราออกเบิดแล้ว
มันเป็นแนวใด
ราคาได้บ่
ตัวหน่อยยัง
ตัวตัวใหญ่นั่น
ตัวใหญ่เนาะไปยาสูแล้วบัดเขารอไปแล้วมาบังเอิญเขาไป
นี่
อืมพอดีพอดี
สีด
ขมอำลำดี
ตัวเลขนั่น คือสีดใช่คือเอาดิ
นี่เขาเอิ้นของแท้
คือไม่อยากเอาบาทเนี่ยไม่อยากเอามาฆ่าที่ละบาทเนี่ย
เขาว่า จับเสียมือเปล่า
กินกลางคืนแนวบรรยากาศดีขนาดเลย
เออมันจะได้จะเฮ็ดง่วงข่อยมันเสียเลยนี่
โอ้เข้าท่า
ก็ได้เอาคอย
ขายได้ปานใด
คอยเหลือห้าร้อยคอยก็เอามันมอบให้เขาเลยนะคือคือบอกง่ายว่า
บรรยากาศดีขนาดเลย จักหน่อยก็สอยแล้วนี่
บ่เราขายได้ปานใด
นี่ล่ะครับบรรยากาศบ้านเรา
สอง
บ้านนอกเรา
ข่อยว่าสามสิบเอ็ดนั่นบ่เอาก็ได้ข่อยก็ว่าได้
แซ่บแซ่บเนาะ
พันหนึ่งคือคือข่อยสิเหลือห้าร้อยมันว่า ตัวนั้นมอบให้เขา
ขมดีคัก
เออมันดีแหละบางลาวะมันบ่มี
เอากินก่อนบ่เฮา
แต่ว่าถ้าบ้านเขาบ่ได้เลย
เอาไปแก้วสิเขาจะเอากินได้
มันงงหมดเลยวะ
ครบแล้วเว้ย
ฮะ
ครบ
ตักใส่ถ้วยเด้บาดนี้ เตรียมจัดแล้วเด้บาดนี้
เอาไปเบิดผม
เออเพิ่นมากินข้าวนำนี่ที่
เตรียมจัดแล้วเด้บาดนี้
เออมากินข้าวนำที่นี่มาเตรียมจัด
หลังจาก
เออเด้อ
สามสี่ทุ่มแล้วเริ่มจัดแล้วบาดนี้ หิวข้าวแลงแล้วเด้
เออที่เขาแน่บ่
ไปไปเดี๋ยว
อืม หือ
เบิ่งที่ผู้อาวุโสเฮา
ผู้อาวุโสก็เข้ามาบัดนี้ เปิดรถเกี่ยวมาเด้บาดนี้
มวย มันน่ะนะ
เพิ่นสิบ่มีแรง อั่น เกี่ยวข้าวเดะหั้น
เจลูกมือเจลูกบ่
บอกเพิ่นว่าเพิ่นไปนอนสบายแล้วมื้อเพิ่นสิลงวัด
ตัว
โอ้
ผักก็มีเดะนี่
ตัวตัวตัวซื่อๆเดี๋ยวเฮาบ่เดินเขาบ่หั่น
ว่าเพิ่นสิเอาให้แล้วไฟนี่ก่อนจะเพิ่นฆ่าแห้งแล้ว
เตรียมจัดแล้วครับเตรียมจัดแล้ว
โอ
เทื่อน่ะ
้
นี่
เพราะว่ามื้อนี้คันบ่แล้วให้เราบ่จบแท้
สมหม้อ สมหม้อ
เออ สมอใส่
สมอสมอ
นี่เด้สมหม้อนี่
สมอไทย
สมอใส่สมอทรงเทพบ่
นี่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 
สมอเทศ
โอ้ยคือยัง
นี่นี่นี่
โอ้ย่างแหน่เด็กเสีย
นี่นี่สมหม้อนี่
มันแซ่บอยู่เด้
นเด้ เด็กเสียนเด้ยาเรียก
เอาตรง ยอมรับว่าแซ่บเด้อสมอต้นนี้
อิหยังก่อนนี่เขาเอิ้น
สมผู้ผู้แล้วเว้ย
ถั่วพูเนาะ
เออ เอาเลย
โอ้ย
ลงคลิปลงไลน์ไปเลยเลย
ห่วยเอาออกในบ้านเดี๋ยวสิคุยใส่หีไง
นี่แหละบรรยากาศบ้านเรากินแบบบ่ต้องมีไฟ
โอ้ยที่นี่ค่อยที่นี่บ่สมอ
ใช้แบตเอา
มันแม่นบ่
แบบ แต่เก่าโบราณเฮาตัว
อืม
ว่ามันสมอหน่อยบ่นี่
เออเขามาหน่อย
ไฟเสียไฟเสีย
คันตัวลงกรุงเทพน่ะมันแซ่บอยู่เด้
ป๊าดพู้น
อยู่ไสก็คือจังขึ้นเลย
บรรยากาศ
มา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 กิน
บ่บ่แซ่บกว่า
ห้วย
ลาบเนื้อนำกันเด้อครับเด้อ
กันเด้ เออ
แต่ก็ตักไว้เขาเจ้า
เออตักไปเด้อ
จังเดี๋ยว
ก็จะได้
เนื้อใหม่ใหม่เด้อนี่
เอาไว้เนี่ยเออ
เพิ่นฆ่าใหม่ใหม่เด้
เอาเทียบเขามา
เอาอีกที่เอาเอาอยู่บ่เอา
เอาที่นี่น่ะ
เอาไว้เดี๋ยวที่
เอาตัวหน่อยไหมน่ะ
หลายคนเนาะ
เออ
อืม
เดี๋ยว
หลายคนอยู่เด้เออเฮาซ้ำนี่ก็เหลือเฟือแล้ว
เอามาต้มไก่
ว่าตุ่มไก่ว่าที่
บรรยากาศเกี่ยวข้าว โอ้ ดีเนาะ
หาใส่ไรวะ
เบิ่งกัน
หาไสได้แนวจั่งซี้
มีแบบ
บ้านเขา
หาอยู่กรุงเทพบ่มีเดะ คันบ่หาอยู่บ้านเราแนว
อุ้ย
เฮาเป็นเวียงอะเด้
เนาะ
เอาไปมัน
ลาบเนื้อต้มไก่นี่ โอ้ย
โอ้ย
สุดยอดเลย
น้ำข้าเห็นหวยเขาหรอบ่
หวยตัวใดน้อบาดนี้น้อ
จงไปกัน
โอ้ยมันสมอยหน่อยนี่
ต้มใส่น้ำจะหน่อย
แม่นแม่นเนี่ย เฮ็ดนั่นใช่เหรอ
เอาลงขึ้นมาลง
รถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็บ่ทันขึ้นมาอยู่
รู้
เขาเย็นบ่มีด้วย
เพิ่นยังควบคุม
นี่เขาเย็นมันทิพย์พุ่น
อยู่
โอ้ยเอามาให้เลยนะ โอ้
เอาหยังน้อ
สองหวย
เอาแนวแก้บ่
เขาเย็น
บ่งั้นเอาแนวแก้
นี่ นี่ไหม หวย
โอ้ย
อือ
นี่
หวยตัวใดน้อ แปดศูนย์บ่
จักเด้ไหนเบิ่งตัดต้นใหม่มั้
โอ้ยบักเขือน่ะมันออกสามงวดมันจะมาออกงวดนึงบักเขือนั่น
ตัวเอง
มึงเซฟเพิ่นกิน
บักเขืองามอีหลีเนาะพี่เนาะ
ใต้แบตได้กิน มีหม้อต้มไก่เดะนี่
ต้มไก่ครับต้มไก่
ต้มไก่บ้านเนาะ
ไก่บ้านครับ บ้านเฮา
อยู่แล้วพออยู่แล้ว
เอาบ่แกงหน่อไม้
เขาขึ้นหน้าปลาขึ้นเหล่าก็ต้องต้มไก่ครับ
แม่น
แกงหน่อไม้
เฮ้ยเขาเย็นไหม
สุดยอดเลย
ตื่นแต่ลุกดึกแต่เช้าเฮ็
เขานั่งข้าวกู
พู้นดูครับติ๊บข้าวอู้ใหญ่อีหลีนี่กินได้เบิดบ้านนะ
ดไก่
เขาเย็นยังมา
เอาไปไปไปกินได้เบิดบ้าน
อืม แนวเก๋เข้ามาเลย
แนวแก้
เบิดไป
แนวแก้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
แนวใดน้อแนวแก้น้อ
ตอกตอกกระสอบเขา
โอ้แนวแก้
หลังค่ายหลังค่าย
อืม ต้มไก่ลาบเนื้อ สุดเท่านั้น
นั่งแหม
ลุงเนต
เนื้อโลร้านใหญ่เลย
ผู้ไป
ตามเลยมึงจับ
เขาก็ได้กำไรหลาย
เนื้อโลสามร้อย
อืม
โอ้ยธรรมดางัวเขาก็ซื้อแพงอยู่ บางตัว
ตับมันไปกินตับ
อืม
ห้องคนนี้จัดก็สองสามตัวท้องเรือลงจะบ่จะว่า
อืม
มันก็ตามเนื้อผ้า
อืม
บ่ท้องเรือลงบ่
มันก็มันเว้าตามกระดูกมันก็หลายกว่าอยู่เว้าตามเนื้อมันก็บ่เท่าแหล้ว
อืม
มันตัวใหญ่กว่ากันเนาะ
อืม เนื้อเนื้อ
ว่าลูกเหล็กเอาแบตมาเบิ่งจักบาทมันขัวเหนื่อยเหมือนกัน
เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ให้ให้เกลี้ยงแบบมหัน
เอาน้อยหนึ่งเอาตัวไปตดไป
ดูครับต้มไก่ของแท้เด้ต้มไก่บ้านเด้
เอาก่อนละเด้อ
ไอ้มึงนี่บอกไปอื่นมา
ผมบอกเขาต่อยประคามต่อยประคาม อืม
ตัวห้องมา
ตัวนี้ไฟโซลาร์เซลล์เด้นี่บ่แม่นหยังเด้นี่
อันนี้หัวขา
ไฟโซลาร์เซลล์เด้นี่บ่บ่แม่นไฟฟ้าเด้ครับอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเด้นี่บรรยากาศอุ้ยดีดี บรรยากาศดีดี เดี๋ยวผมสิเอาแนวแก้มาให้เพิ่นเนาะ
บ่วง แก่จังแก่
เดี๋ยวผมสิเอาแนวแก้มาให้เพิ่นเด้บัดนี้ มันสิเป็นแนวใดน้อเดี๋ยวผมย่างไปเอาก่อน
ปั้นก้อนละเด้อนี่
เดี๋ยวมาเมื่อ
เอาก้อนละเด้อนี่วะ
มากินข้าวมา
แนวแก้ก็มีได้บ่แม่นธรรมดาเดะ
ก็เลยปั้นก้อนพวกรถดอกวะ
นะครับ
บ่ได้แบตเขาสิเบิดก่อน
มาลุงมาเข้ามาเข้ามา
มา
ปั้นก้อนเด้ลุงเนต
บ่มีหยังเลย
ก่อนมามา
นี่ล่ะครับ
ซอยเหนียวมา
บรรยากาศ
ลุงให้เขาอยู่
เกี่ยวข้าวเอารถลง
ว่ากินก่อนเพิ่น
บ้านเรา อีสานบ้านเราก็ดีจั่งซี้ล่ะครับกินต้มไก่ลาบเนื้อไป
มุ่นขอนดอกฮอดโลดนั่นมุ่นขอน เออมุ่นขอนให้เขาอ่อนเขาขายก่อนจะให้เขากิน
กินเหล้าอู้ยดีหลายเนาะครับเนาะ คันสิหาอยู่กรุงเทพบ่มีดอกครับแบบนี้ มาเด้อครับผู้อยู่กรุงเทพก็มาอยู่บ้านเรา
คือบ่เอิ้นมันซั่นน่ะ
ก็ได้พ้อแบบนี้ล่ะครับ
โอ้ยเขาบ่ถามเลย
คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
เอิ้นมากินนี่